พูดถึงพระดีอีกรูปหนึ่งครับ ที่วัดเชิงเลนหรือว่ามีชื่อเป็นทางการว่าวัดบพิตรพิมุขสมัยโน้น มีพระภิกษุรูปหนึ่งมีอาวุโสพรรษา ท่านชื่อหลวงปู่ไข่ ตามประวัตินี้ท่านเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา เกิดที่บ้านท่าไข่ อำเภอเมืองฉะเชิงเทราตั้งแต่ปี 2402 บวชเป็นสามเณรที่สำนักวัดโสธรวราราม ในปกครองของท่านเจ้าอธิการปาน ท่านเล่าเรียนวิชาจากพระอธิการปานจนแตกฉาน ก็ไปเรียนต่อกับหลวงปู่เอี่ยมวัดลัดด่าน พออายุครบอุปสมบท หลวงปู่เอี่ยมวัดลัดด่านก็เมตตาอุปสมบทให้ โดยนิมนต์พระอุปัชฌาย์ชื่อพระอุปัชฌาย์เนตรวัดเพชรสมุทรวรวิหารมาเป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วก็มีฉายาว่าอินทสโร หลวงปู่เอี่ยมได้ให้ขึ้นธุดงค์ เพื่อ ธุดงควัตร